สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาล หน้าสินค้าเกษตรที่สำคัญนะครับก็คืออ้อยกับมันสำปะหลังนะครับ ก็ปีนี้ ถือว่าราคาดีทั้งคู่นะครับ ทั้งอ้อยแล้วก็มันสำปะหลังนะครับทีนี้วันนี้ผมจะชวนท่านผู้ชมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ทำทั้งในส่วนของอ้อยและมันสำปะหลังนะครับ ก็มีคำถามที่ถามมาบ่อยนะครับว่าปลูกมันหรือว่าปลูกอ้อยนะครับดีกว่ากันนะครับ ซึ่งปีที่แล้วผมก็พูดไปแล้วแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นนะครับเดี๋ยวปีนี้มาย้ำอีกนะครับว่าในส่วนไร่ต่อไร่นี่ อันไหนดีกว่ากันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับต้องขอความกรุณาท่านผู้ชมช่วยร่วมเข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่ปลูกอ้อยนะครับต้องยอมรับผมออกตัวก่อนว่าในส่วนของอ้อยเนี่ย ผมเคยปลูกจริงอยู่ประมาณปีสองปีแล้วขาดทุนก็เลยเลิกปลูกนะครับช่วงหลังก็เลยมาเน้นในส่วนของมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นมันสำปะหลังนี่ผมผมพูดได้หมดนะครับในส่วนของราคาต่อไร่แล้วก็ต้นทุนรวมทั้งกำไร ส่วนอ้อยเนี่ยจะเป็นราคาหรือว่าเป็น ข้อมูลที่ผมได้มาจากข้อมูลวิจัยนะครับที่มีหลายๆหน่วยงานทำวิจัยภาพรวมของทั้งประเทศได้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะเป็นเชิงที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในห้องสมุดนะครับที่เอามาแชร์เพราะฉะนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือขอ ความอนุเคราะห์จากท่านผู้ชมที่ปลูกทั้งอ้อยและมันนะครับมาแชร์กันนะครับว่าในหนึ่งไร่เนี่ย อะไรนะครับที่มันขายได้ราคาดีกว่ากันหรือว่าปลูกอะไรน่าจะรวยกว่ากันนะครับระหว่างอ้อยกับมันนะครับ ก่อนอื่นปีนี้เช็คราคานิดนึงนะครับผมเอาราคาเฉลี่ยนะครับราคาเฉลี่ยซึ่งอาจจะสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้แต่ภาพรวมน่าจะสูงกว่านี้ ระหว่างอ้อยกับมันไหมท่านผู้ชมดูในช่วง ฤดูกาลปีหกเจ็ดนี้นะครับที่เริ่มต้นปีหกเจ็ดนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับราคามันสำปะหลังนะครับมันรวมนะครับถ้ามันแป้งก็เยอะกว่านี้สูงกว่านี้นะครับมันรวม รับซื้อกันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยนะครับประมาณสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งถือว่าราคาเฉลี่ยอาจจะต่ำกว่าความเป็นจริง พอสมควรครับแต่ว่าผมตั้งไว้สามบาทห้าสิบนะครับต่อกิโลกรัมเป็นราคามันรวมที่พี่น้องเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังขายได้หน้าลานนะครับถ้าตีเป็นตันก็คือตันละ สามพันห้าร้อย นะครับอ่ะทำไมผมต้องเป็นตันเพราะว่าผมจะเอาไปเปรียบเทียบกับอ้อยนะครับเวลาขายอ้อยไม่ได้ขายเป็นกิโลกรัมนะครับขายเป็นตันนะครับแต่มันสำปะหลังเนี่ยเวลาโรงงานเขาตั้งราคาหรือว่าลานตั้งราคาตั้งไว้เป็นกิโลกรัมละนะครับ อ่าผมตั้งไว้ที่สามบาทห้าสิบนะครับ นี่คือปัจจัยแรกนะครับในเรื่องราคาสูงนะปีนี้มันสำปะหลังมันรวมสามบาทห้าสิบอ้อยละครับตอนนี้อ้อยกำลังไล่ราคากันนะครับราคาอ้อยอ่ะให้เป็นตัวเลขลงตัวง่ายๆนะครับผมตั้งไว้ขั้นต่ำแล้วกันอยู่ที่ตันละพันห้านะครับแต่บางพื้นที่ตอนนี้ไล่ขึ้นไปเกือบถึง สองพัน แล้วก็เช่นเดียวกับมันสำปะหลังนะบางพื้นที่ไล่ไปสี่บาทกว่าแล้วแต่ว่าเอาราคาที่คำนวณง่ายมาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับ ในส่วนของ มันสำปะหลังนี้ก็คือสามบาทห้าสิบนะครับ มันสำปะหลังสามบาทห้าสิบแล้วก็อ้อย ตันละ พันห้า เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันต่อตันต่อตันก็คือมันสำปะหลังตันละ สามพันห้าร้อย นะครับอ้อยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย ทีนี้ปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่ต้องไปดูนะครับก็คือผลผลิตต่อไร่นะครับผลผลิตต่อไร่ก่อนที่จะไปพูดถึงต้นทุนนะครับหนึ่งก็คือราคาก่อน ราคามันตันละ สามพันห้าร้อย อ้อยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับใครจะแย้งก็ก็แล้วแต่นะครับก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับเพราะว่าแน่นอนผมรู้อยู่ว่ามีหลายที่สูงกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลเวลาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์แล้วกันนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ทีนี้มาดู ในส่วนของผลผลิตต่อไร่นะครับอ่ะผมเอาค่าเฉลี่ยมาแล้วกันนะครับในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามตันถึงสี่ตันนะครับอ่ะสามถึงสี่ตันสามตันกว่านะครับค่าเฉลี่ยทั่วประเทศนะครับถ้าท่านผู้ชมปลูกมันได้น้อยกว่าสามตันแสดงว่าท่านผู้ชมผลผลิตท่านผู้ชมเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็คือน้อยกว่าค่าเฉลี่ยทั่วประเทศค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง นะครับ แล้วอ้อยนะครับไปดูอ้อยบ้างนะครับอ้อยนี่ค่าเฉลี่ยตัวนี้ผมเอามาจากข้อมูลทางวิชาการรีเสิร์ชนะที่มีการวิจัยไว้ ค่าเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ประมาณเก้าตันต่อไร่นะครับอ่าเรามีสามตันต่อไร่กับเก้าตันต่อไร่นะครับแน่นอนอาจจะสูงหรือต่ำกว่านี้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมไปคำนวณเองนะครับ ทีนี้มันเนี่ยมันสำปะหลังนะครับภาพรวมแน่นอนถ้าใครปลูกดีๆก็ มีคนทำได้ถึงสิบตันนะครับมีคนทำได้ถึงห้าตันนะครับแปดตันก็มีนะครับส่วนอ้อยเนี่ยคนที่ดูแลดีๆมีคนทำได้ถึงสิบห้าถึงยี่สิบตันนะครับแต่เราไม่พูดถึงมาพูดถึงตรงนี้แล้วกันสมมติว่านะครับอ่ามันสำปะหลังไร่หนึ่งได้สามตันต่อไร่นะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปคูณตันละ สามพันห้าร้อย นะครับก็จะเป็นเงินอ่าเดี๋ยวผมผมผมกดเครื่องคิดเลขดูนิดนึงนะครับท่านผู้ชม สามพันห้าร้อย นี่คือขั้นต่ำแล้วนะครับปกติน่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่ในส่วนของจำนวนไร่เอ่อจำนวนตันต่อไร่นะครับ สามพันห้าร้อย คูณสาม อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับขออภัย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่คือต่อไร่ที่ขายได้นะครับ ราคา ย้ำว่าเป็นราคา สามพันห้าร้อย หรือว่าสามบาทห้าสิบนะครับไปดูอ้อยนะครับ อ้อยค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยตรงนี้ผมเอามาจากรีเสิร์ชงานวิจัยนะครับบอกว่าเก้าตันต่อไร่นะครับโดยเฉลี่ยทั่วประเทศอ่ะสมมติว่าไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็เก้าคูณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็อยู่ได้ตกอยู่ที่หนึ่งไร่ก็คือขายได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ในขณะที่มันสำปะหลังขายได้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ต่างกัน สามพัน บาทนะครับ อ่าทีนี้ต่างกัน สามพัน บาทนะครับ ในส่วนของส่วนต่างตรงนี้ อ้อยได้ดีกว่ามันอยู่ สามพัน บาทอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าอ้อยดีกว่าถ้าคิดแบบนี้ ต่อไปนะครับ ปัจจัยต่อไปก็คือต้นทุนนะครับอ่าเรามาดูต้นทุนการผลิตนะครับ ต้นทุนการผลิตต่อไร่นะครับ เปรียบเทียบให้เห็นกันปอนต่อปอนไร่ต่อไร่นะครับ ไร่หนึ่งเนี่ยมันสำปะหลังผมรู้นะครับ มันสำปะหลังเนี่ยผมทั้งปลูกทั้งขายทั้งทำทุกอย่างนะครับ มันสำปะหลังไร่หนึ่งเนี่ยค่าเฉลี่ยนะครับ โดยทั่วไป รวมค่าเช่าที่ด้วยแล้วนะครับ ตกอยู่ที่ไร่ละประมาณ หกพัน บาทนะครับ อาตีขั้นสูงมาแล้วกัน เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท รวมแล้วทุกอย่างเลย ในในในส่วนผมนี่คือชี้นิ้วนะครับ เอาเงินไปอย่างเดียวก็คือ เจ็ดพัน บาท ค่าเช่า ค่าไถค่าอะไรรวมหมดแล้วค่าปุ๋ย เจ็ดพัน บาทต่อไร่นะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังนะครับไอ้ตัวนี้เป็นข้อมูลจาก ข้อมูลจริงนะครับ ข้อมูลเรียลไทม์มันสำปะหลังนี่กล้าพูดว่าเป็นข้อมูลจริงเพราะว่าปลูกจริงทำจริงนะครับ ส่วนอ้อยล่ะอ่าเรามีนะครับ มันสำปะหลังผมตีไว้สูงแล้วกัน เจ็ดพัน บาทต่อไร่นะครับ ต้นทุนรวมค่าเช่าแล้ว ถ้าใครมีที่เป็นของตัวเองก็ลดลงไป สองพัน บาทแค่นั้นแหละ แล้วก็ทำเองทุกอย่าง ก็ลดลงไปเยอะอยู่ประมาณ สามสี่ พันนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลัง ทีนี้อ้อยนะครับ อ้อยค่าเฉลี่ยในในต้นทุนต่อไร่ที่ดูทั่วประเทศนะครับ ในส่วนของอ้อยค่าเฉลี่ยต่อไร่นะครับ อ่าผมลืมบอกไปว่าอ้อยที่ผมพูดนี่คืออ้อยตอแรกนะครับท่านผู้ชมผมเน้นว่าตอแรก เพราะว่าหลาย ๆ ที่ก็จะปลูกหลายประมาณสามตอได้ปลูกครั้งหนึ่งตัดได้สามครั้งอะไรประมาณนี้แต่ว่ากรณีนี้พูดในส่วนของตอแรกก่อนปลูกครั้งแรกก็จะมีค่าปลูกด้วย อ้อยต้นทุนอยู่ที่เฉลี่ยนะครับ ต่อไร่อยู่ที่หมื่นนะครับ หมื่นบาทต่อไร่นะครับ หมื่นบาทต่อไร่ เพราะฉะนั้น อ่าตอนนี้เรามีปัจจัยสามอย่างที่มาคำนวณแล้วหนึ่งราคาที่ขายได้สอง อ่าผลผลิตต่อไร่สามต้นทุนนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าดูต้นทุนนะเมื่อกี้นี้มันสำปะหลัง เจ็ด อ่า เจ็ดพัน บาทต่อไร่นะครับ ตีขั้นสูงไว้มันสำปะหลัง เจ็ดพัน บาทต่อไร่ ส่วนอ้อยหมื่นบาทต่อไร่อ่าขายได้นะครับ เอาไปคูณผลผลิตต่อไร่แล้วค่าเฉลี่ยขายได้นะครับ ปรากฏว่ามันสำปะหลังขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขออภัยครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับ ส่วนอ้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อไร่ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ต้นทุนต่างกัน สามพัน ขายได้ต่างกัน สามพัน ถ้าคิดแบบนี้ก็คือ เท่ากันนะครับ เท่ากัน เท่ากันท่านผู้ชมก็ถ่วงดูแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปก็จะเปิดประเด็นในคอมเมนต์นี่แหละเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะแย้งมาแล้วอายินดีรับฟังนะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้ผมตีไว้กลางๆก่อนแน่นอนท่านผู้ชมหลายๆท่านขายอ้อยได้ราคาสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เช่นเดียวกับท่านผู้ชมหลายๆท่านขายมันได้สูงกว่า สามพันห้าร้อย แน่ๆนะครับ สี่พัน นะครับก็มีส่วนอ้อยนี่ สองพัน ก็มีนะครับ แต่ภาพรวมผมมองว่ายังสูสีกันนะครับ ในส่วนของอ้อยกับมันสำปะหลังช่วงนี้ แต่แล้วมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวมีท่านผู้ชมมาถามผมแล้วควรจะปลูกอะไรดีนะครับ มีสิ่งที่น่าคิดนะครับ ในเรื่องการลงทุนนะครับในการทำอ้อย ราคาการลงทุนจะสูงกว่านะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยผมยืนอยู่พื้นที่โซนอุดรเนี่ย ประมาณเกษตรกรรายย่อยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับ ส่วนนายทุนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ปลูกอ้อยนะครับเพราะฉะนั้นอ้อยมีการลงทุนเรื่องเครื่องมือหนักมากกว่านะครับ แต่ข้อดีของอ้อยก็คือ ถ้าโซนที่ท่านผู้ชมดูแลดีๆเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ็นเอียงมันสำปะหลังอ้อยนี่คือผมพูดตอนแรกนะครับถ้าตอนที่สองเนี่ย ตอนที่สองของอ้อยต้นทุนจะลดลงไปประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ นั่นก็หมายความว่า จากหมื่นหนึ่งก็อาจจะเหลือ เจ็ดพัน เท่าอ้อยขออภัยครับเท่ามัน ต้นทุนนะครับแต่ท่านผู้ชมที่ปลูกอ้อยต้องรู้ดีนะครับว่า อ้อยที่ได้ผลผลิตดีที่สุดก็คืออ้อยตอแรกนะครับเพราะฉะนั้น พอตอที่สองที่สามแน่นอนถึงแม้ท่านผู้ชมจะลดต้นทุนในส่วนของอ่า การปลูกลงไปก็จริงนะครับลดต้นทุนไปประมาณ สามถึงสี่พัน ก็จริงแต่ว่าผลผลิตก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับนั่นคือข้อมูลที่ผมมาแชร์นะครับว่าณวินาทีนี้นะครับทั้งอ้อยและมันสำปะหลังราคาดีนะครับ แล้วควรจะปลูกอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าควรจะปลูกอะไรผมมองว่าผมเอาตัวเลขที่พอดีมาทำให้มันเสมอกันนะครับก็คืออ้อยขายได้ดีกว่ามัน สามพัน นะครับแต่ต้นทุนอ้อยสูงกว่ามัน สามพัน เพราะฉะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับที่จะจะจะเลือกแล้วกันนะครับแล้วก็ยินดีรับฟังนะครับในทุกคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับเรามาแลกเปลี่ยนสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้กันนะครับท่านผู้ชมที่ปลูกมันก็จะได้รู้ข้อมูลในส่วนของอ้อยท่านผู้ชมที่ปลูกอ้อยก็จะได้รู้ในส่วนของข้อมูลของการปลูกมันแต่อ้อยยังมีตัวของแถมให้อีกนิดนึงช่วงท้ายฤดูกาลอ่า โดยเฉพาะท่านผู้ชมรายใหญ่นายทุนรายใหญ่ที่ปลูกก็จะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับเงินตามอะไรเนี่ยที่ภาษาเงินตามอ้อยประมาณตันละร้อยยี่สิบตันละร้อยห้าสิบหรือตันละแปดสิบตันละอะไรนั่นคือจะมีตรงนั้น เขาเรียกว่า top top up เข้ามาให้นะครับก็ก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับไร่หนึ่งก็เพิ่มมา มาประมาณพันสองพันเหมือนกันนะครับในส่วนของเงินตามถ้าได้สิบตันต่อไร่นะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาที่ทำให้ในส่วนของพี่น้องที่ปลูกอ้อยมีส่วนเสริมเข้ามาส่วนมันไม่มีตรงนั้นนะครับแล้วก็อ้อยมีเรื่องโควต้านะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เป็นนายทุนก็ไปเข้าโควต้าก็อาจจะได้เงินในค่าตามโควต้าเงินส่วนแล้วก็อ้อยมีในเรื่องความหวานนะครับซึ่งก็ผมไม่พูดถึงเพราะว่ามันก็เหมือนกันนะมันก็แย้งได้มันก็มีในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเลิกซื้อกันอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องความหวานก็มีบวกในเรื่องเปอร์เซ็นต์มันก็มีบวกนะครับนี่คือข้อมูลมาแลกเปลี่ยนนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับสองมุมมองระหว่างอ้อยกับมันสำปะหลังว่า อันไหนที่มันดีกว่ากันนะครับผมผมเอาตัวเลขมาเสมอกันให้ดูแล้วท่านผู้ชมไปดูไปตัดสินใจเองแล้วกันนะครับแต่ส่วนผมเนี่ยคือปลูกมันนะครับช่วงนี้เคยปลูกอ้อยอยู่ช่วงที่อ้อยราคาต่ำประมาณ เจ็ดแปดร้อย ต่อตันนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ขาดทุนยับเยินนะครับตอนนี้ก็ปลูกมันปลูกมันก็ ก็พอประคองไปได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ย้ำว่ามันเป็นข้อมูลที่ได้จากไร่ปลูกจริงทำจริงนะครับแต่อ้อยเป็นข้อมูลที่ได้จากรีเสิร์ชนะครับงานวิจัยที่มีการทำไว้นะครับหลายๆสำนักงานหลายๆหน่วยงานทำไว้นะครับรวมทั้งหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของอ้อยนะครับอ้อยกับมันต่างกันตัวนิดนึงนะครับว่า หน่วยงานที่ดูแลอ้อยก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนหน่วยงานที่ดูแลมันก็คือ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเนี่ยสองตัวนี้เขาแยกกันนะครับในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีหน่วยงานที่กำกับดูแลก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขอบคุณข้อมูล ทุกท่านที่จะคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ